สวัสดีครับ เอฟ ซี ลุงป่องมงคลโคราชครับหวยออกมาแล้วนะครับเมื่อวานนี้ วันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ถูกนะครับไม่ใช่ไม่ถูกนะครับ ถูกนะ ขออนุญาตใส่เสื้อแดงนะครับเสื้อแดง ไม่ใช่เป็นสีเพื่ออะไรหรอก มันเป็นวันอาทิตย์ แล้วมันอยู่ในช่วงยุคตรุษจีนหมาดๆให้เขาสักนิดหนึ่งนะครับถูกนะครับไม่ใช่ไม่ถูก ที่ผมให้ไปเนี่ย หลักนะครับหลักเห็นไหม หลัก หลายท่านไม่เข้าใจคำว่าหลักหรือเลขตัวเลขเนี่ยมาจากไหนมายังไง ผมก็ให้แทงถูกแล้วนะดูหลักซะก่อนนะครับที่ผมให้หลักไปนะครับ เออ หลักศูนย์มีไหมล่ะหลักศูนย์มีก็ศูนย์ศูนย์นั่นไง เห็นหรือยังล่ะ หวยมันออกศูนย์ศูนย์ไม่ใช่เหรอเจ็ดศูนย์ศูนย์ไม่ใช่เหรอ นะครับเลขล่างก็ หลักห้าก็มีนะครับห้าหนึ่งอ่ะ หลักห้าก็มีนะครับห้าหนึ่งอ่ะ นะครับ ถูกนะครับไม่ใช่ไม่ถูกนะครับหวยอ่ะ ก็แทงไปตามนั้นก็ถูกผมให้ตามหลักไง ก็ไปตัดเอาเองอะไรเอาเองตัดก็เสี่ยงนะครับตัดก็เสี่ยง ตัดก็เสี่ยง ต้องซื้อทั้งหมดถ้ามันมีหกหางก็ซื้อหกหางมีสิบกว่าหางก็ต้องซื้อสิบกว่าหางภาษาอีสานเขาเรียกหาง ภาษาภาคกลางก็เรียกว่าตัวนี่แหละตัวเป็นตัว นะครับเป็นตัวเป็นตนนี่แหละนะครับ ถูกนะครับให้ไปตามนี้ ดูหลักฐานได้ตรวจสอบหลักฐานผมได้นะครับตรวจสอบหลักฐานผมได้ผมไม่มโนนะครับผมเรียนคำเก่าคำเดิมๆของผมนี่แหละ เพราะมันชัดเจนนะครับ มีไหมล่ะ เอาเลยแถวแรกเลยตัวแรกด้วยห้าหนึ่ง ตัวที่เท่าไหร่ ตัวที่สองวงกลมสีแดงไว้แล้วกัน ห้าหนึ่งเลขล่างตรงไหมตรง หลักศูนย์ออกมายังไงผมไม่รู้นะครับ เจ็ดร้อยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ทราบแต่ก็มันมีไงศูนย์นะใครไม่ชอบเบิ้ลไม่ชอบหามก็ ตัดใจแล้วกันก็ไม่ถูกไปแล้วกันก็ไม่ว่ากันนะครับก็ไม่ว่ากันมีถูกนะครับทั้งล่างทั้งบนงวดที่แปดติดต่อกันแล้วลุงป่องมงคลโคราชทำไมไม่เฮไม่ดัง ทำไมไม่มีใครมาทำข่าวบ้าง โอ้ไปลุมแต่ทางอื่นมามาคุยกันเรื่องใหม่นี่แหละวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นี่แหละมาคุยกันเรื่องใหม่เลย นะครับ สามตัวเอามาตัวเดียวสามตัวเอามาตัวเดียวคัดมาตัวเดียวที่ท่านชื่นชอบแล้วกันอย่ามาชอบตามผมไม่ได้ทุกคนชอบไม่เหมือนกันชอบเหมือนกันก็เป็นนายกรัฐมนตรีกันหมดนะสิจ้า ชอบไม่เหมือนกันนะครับหนังสือหวยมาแล้วนะครับ หลักแปดหลักศูนย์หลักหก เอามาตัวเดียวหลักแปดหลักศูนย์หลักหกเอามาตัวเดียวจากหนังสือหวยนะครับเอามาตัวเดียวหลักศูนย์หลักเออหลักแปด หลักศูนย์หลักหกนะครับหนังสือหวยเอามาตัวเดียว คัดมาตัวเดียวมาไว้ในสมองตัวเองชอบไม่เหมือนกันบางทีผมก็เอามาให้มันก็ชอบไม่เหมือนกันมันก็เลยดูแล้วมันจะไม่ถูกอะไรงี้ไม่เข้าอ่ะเออ นะครับลุงป่องมงคลมีอะไรล่ะครับลุงป่องมงคลงวดนี้วันที่สิบหก กุมภาพันธ์ก็จะมี หลักสอง หลักเก้าหลักหก เลขสองเลขเก้าเลขหกนะครับเอามาตัวเดียวนะครับเลขสองเลขเก้าเลขหกของลุงป่องมงคลก็เอามาตัวเดียวเหมือนกันหกมันตรงกันนะครับหกมันตรงกันนะครับมันเป็นไปได้ไหม มันจะไปอยู่หลักร้อยเป็นไปได้ไหมหกมันตรงกันนะครับหกมันตรงกันนะครับ ลุงป่องมงคลมีเลขสองมีเลขเก้าเลขหกเอามาตัวเดียวหนังสือหวยมีเลขแปดเลขศูนย์เลขหกเอามาตัวเดียวอย่าไปซื้อควบกันตามที่ผมพูดนะอย่าเอาไปจับคู่รวมกันนะผิดผิดผิดแน่นอน ผิดแน่นอน อันนี้มันก็จะมีโหราศาสตร์ก็มาเกี่ยวข้องกับเลขประจำวันหวยมันออกวันอาทิตย์ที่สิบหก กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะมีเลขหนึ่งเลขสี่นะครับ เป็นหวยประจำวันเขาเป็นเลขประจำวันเป็นเลขประจำวันเลขหนึ่งเลขสี่นะครับจะมีเฮงตามนี้ไหมจะติดโผยไหม ดูกันไปนะครับกับตัวเลขนะครับอย่าไปงงถ้างงให้โทรมาถามดีครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า สอง เก้า ห้า แปดถ้าใครงงใครสงสัยอะไรอย่าไปคิดเองเออเองอย่าไปปรึกษาคนอื่นอย่าไปปรึกษากันเองมันคนละแนวทางใครแนวทางมันหนังสือผมใช้ตำราทำนะผมไม่มโนนะผมมีหลักการวิชาการตรวจสอบได้ทุกอย่าง สำหรับตัวผมนี่ตรวจสอบได้ทุกอย่างในย้อนหลังย้อนเหลืองอะไรได้หมดเพราะมีหลักฐานอยู่ในช่อง YouTube อยู่แล้ว มันลบไปไม่ได้หรอกครับเพราะผมไม่ลบมันก็ลบไม่ได้ใครจะไปลบผมออกก็ไม่ได้ นะครับ ก็ว่ามาตามนั้นแล้วกันอันนี้มันอาจจะมีเยอะอย่าไปงงอย่าไปตกใจอย่าไปเสียใจ ก็เอาตามหลักที่เราเอามานี่แหละมันมีกี่หางก็ซื้อตามนั้นอย่าไปสงสัยแต่หวยน่ะถูกแน่นอนในตารางที่กำลังจะโชว์อยู่นี้ทุกๆงวดในตารางจะโชว์อย่างนี้ทุกๆงวด นะครับท่านพยายามเข้าใจคำพูดผมหน่อยท่านอย่าไปดูอย่างอื่นดูเฉยๆท่านต้องฟังความพูดของผมทุกเม็ดนะจนจบอ่ะ ท่านอย่าไปนั่งเอออคุยกันแล้วท่านก็ไม่เข้าใจแล้วก็ไม่โทรมาถามเลยนะศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า สอง เก้า ห้า แปดครับ เข้ามาเลยเข้ามาเลยไม่ต้องเกรงใจนะครับมันโทรฟรีได้กันหมดนะครับก็โทรมาเลยไม่ต้องเกรงใจบอกหมดไม่เอาตังค์ฟรี เอาตังค์ไม่ได้เดี๋ยวจะหาว่าไปสร้างความงมงายให้ท่านไปเรียกร้องเงินไปจะเข้าข่ายกฎหมายหลอกลวงอีกอะไรอีกสารพัดสารเพ มัวตัวถูกเขียวมันมีแปดสิบสองเท่าไหร่ล่ะแปดแถวนะแปดหกสี่สิบแปดก็อย่าไปสนใจแปดหกสี่สิบแปดก็อย่าไปสนใจนะจ๊ะ ดูในตารางนี้ออกแน่นอนผมยืนยันว่าออกแน่นอนออกแน่นอนเพียงแต่หลักไหนจะเข้าแค่นั้นแหละ เพียงแต่เลขตัวเลขหลักไหนจะเข้าตัวเลขหลักไหนจะเข้าตัวเลขที่ผมพูดถึงหลักที่ผมพูดถึงนี่หมายถึง เลขศูนย์ถึงเลขเก้านะ เพราะว่ามันมีสิบตัวอยู่แล้วใช่ไหมล่ะจากศูนย์นับไปทั่วศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอะไรเงี้ยเขาเรียกหลักผมเรียกหลัก นั่นแหละตัวเลขท่านจะเข้าใจยังไงก็แล้วแต่ท่านก็มาตีความเท่าที่ผมพูดแล้วกันท่านจะไม่สงสัย แล้วก็ไปโทรมาถามเลยนะศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า สอง เก้า ห้า แปดครับ รับยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับถ้าดูตามนี้ในโพยน่ะผมก็เรียนด้วยความเคารพหลายๆครั้งแล้วทุกเทปด้วยซ้ำไปนะครับ ว่าใครจะฝันอะไรใครจะเอามาจากที่ไหนจากอาจารย์ดังตรงไหนก็ฟังเขาอย่างเดียวไม่ต้องไปโต้ตอบอะไรทั้งสิ้นแล้วเรามาขโมยดูที่บ้านเราเนี่ยในสี่งวดนี้ในงวดนี้เห็นไหมงวดนี้ มันมีสี่สิบแปดตัวแล้วมันตรงตัวไหนล่ะในตารางของลุงป่องมงคลน่ะมันขี้โม้หรือเปล่า มันบอกว่าตรงตรงอ่ะตรงก็ออกตัวนั้นแหละครับแล้วซื้อเยอะๆตรงนั้นแหละมันไม่มีอะไรอย่าไปคิดเยอะขนาดนั้นนะครับแล้วเลขที่จะควรแทงนี่ให้ไปตั้งหลายงวดแล้วก็เข้าทุกทีนั่นแหละ ที่จะควรแทงก็คือมีหลักแปด นะครับหลักแปดมีอะไรบ้างขานเลยหลักแปดมีอะไรบ้างขานให้ชัดๆเลย ไม่ต้องไปจดล็อกจดเอาก็จดนะครับไปเปิดเทปดูก็ได้นะครับหลักแปดก็จะมีหกหางเองเฮ้ยไม่ใช่เด้ ไม่ใช่หกหางนะขออภัยหลักแปดมันมีเพิ่มนะครับเดี๋ยวผมขอเพิ่มก่อนตรงนี้นะครับ ผมขอเพิ่มก่อนนะครับหลักแปดจะมีเยอะกว่าเขารู้จักสักสิบกว่าตัวนะครับขออภัย ไม่ตรวจสอบแอดมิน นิดนึงก็ธรรมดา ขออนุญาตเขียนเพิ่มนะครับหลักแปด สีน้ำเงินเหมือนกันไม่มีเหรอครับ หลักแปดนะครับหลักแปดเดี๋ยวสักนิดนึงนะครับตรวจสอบข้อความเรียบร้อยก่อนเผยแพร่นะครับ เราทำอะไรเราต้องชัดเจนเราไม่ทำหมกเม็ด เราไม่ทำให้เขาสงสัยไม่ทำให้เขา เขาถามได้นะครับ หลักแปดมันจะเพิ่มมาอีกนะครับ ปากกาต้องจิ้มน้ำลายละ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ อนุญาตเอาสีดำเขียนแล้วกันเนาะ จะเดินออกไปรอบรอบนอกก็ไม่ได้นะครับมันจะหลุดเฟรมกำลังถ่ายทอดอยู่นะครับ เอาสีดำนี่แหละเขียนนะครับ มันจะนอกเฟรมไป มันจะหลุดเฟรมไปเดินไปนู่นไกล นะครับขออนุญาตใช้สีดำเพิ่มนะครับตัวเพิ่มนะครับตัวเพิ่มนะ แอดมินก็ดูไม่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 เท่าไหร่อ่ะปากกาเลยไม่ติดสักอันเลย ตัวไหนติดล่ะครับ ตัวไหนติดแล้วครับ ค่ะเพิ่มนะครับเพิ่มนะครับไม่ช้าหรอกครับเพิ่ม นะครับ แล้วก็มันจะมีตัวนี้มา ได้แล้วเนี่ย อ๋อ อ๋อมันมีเดี๋ยวมาถึง อ๋อมาไล่นี่ลงมานี่ใช่ไหม มันก็ต้องมาเพิ่มตัวนี้สิครับ เพิ่มตัวนี้ เพิ่มตัวนี้นะครับแปดหนึ่ง ปากกาก็ไม่ค่อยติดละ แปดหนึ่งแปดสอง แปดหนึ่งแปดสอง ไม่ติดสักอันนะครับปากกาตายแล้ว แปดสอง แปดสาม แปดสามแปดสี่ ปากกา แปดสี่ แปดเจ็ดแต่ผมอ่านให้แล้วกันนะครับ แปดเจ็ดนะครับแปดเจ็ด อ่าผมผมอ่านให้แล้วกันปากกาก็ไม่เป็นใจเลยครับ ก็ผมอ่านให้แล้วกันนะครับ เลขที่ควรแทงนะครับ เลขที่ควรแทงนะครับมีอยู่สามหลักแค่นั้นแหละครับ เอ่อคือ หลักแปดหลักสองหลักหกนะครับหลักแปดก็จะมีผมขานให้เลยแล้วกันนะครับ แปดเก้าแปดแปดหนึ่งแปดสองแปดห้าแปดหกแปดศูนย์แปดสี่แปดแปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่แปดเจ็ด เห็นไหมแทรกๆกันไว้อะฮะ แทรกๆกันไว้ท่านที่ดู YouTube แล้วท่านก็กอกลับเอาแล้วกันนะครับหลักแปดจะมีเยอะซะหน่อยนะครับสิบกว่าหางนะครับ ก็จะมีเก้าแปดแปดแปดหนึ่งแปดสองแปดห้าแปดหกแปดศูนย์แปดสี่แปดแปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่แปดเจ็ด นะครับแล้วก็มาหลักสอง หลักสองนี่ก็จะมีเยอะเหมือนกันนะครับ ดูตามนั้นแหละครับ หลักสองก็จะมีสองหนึ่งสองสองสองสามสองสี่สองเจ็ดสองแปด แล้วก็มีเก้าสองแปดสองหนึ่งสอง สองสอง อ่าหนึ่งสองห้าสองหกสองศูนย์สองสี่สอง หลักแปดนี่ก็จะเยอะเหมือนกันนะเดี๋ยวผมเพิ่มหลักแปดให้ดูก่อนนะครับจะได้สรุปได้นะครับหลักแปดก็มีเยอะนะครับหลายหางไม่ได้เพิ่มให้นะครับ แล้วก็หลักหกก็จะมีหกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกเจ็ดหกแปดเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเพิ่ม หลัก หลัก หลักสองให้หน่อยนะครับหลักสองมันก็จะมีเพิ่มนะ เอาสีแดงเขียนนี่ก่อนนะสีที่ติดนะ ไม่เป็นไรหรอก ท่านก็ไปดูเอาท่านก็ กดเทปฟังเอาแล้วกันนะครับเพราะผมพูดให้ไปแล้วนะครับ นี่ครับหลักสองก็จะมาเพิ่มตรงนี้ด้วย นะครับเพิ่มตรงนี้ด้วย ไล่มาตรงนี้แล้วนะครับ มันก็จะมีนี่ มันก็จะมี มันจะมีสองหนึ่ง ที่เพิ่มมาสองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่ สองเจ็ด สองเจ็ดนะครับแล้วก็สองแปด สองแปดนะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นไหมนะเนี่ยสีไม่ ปากกาไม่ไม่ทำงานเลยครับปากกาแย่นะครับปากกาแย่มาก กับปากกา ไม่ช่วยทำมาหากิน กลัวท่านจะไม่เห็นในหน้าจอนะครับบางทีมันซีดนะครับ กลัวท่านจะไม่เห็นเสียเวลานิดหนึ่งไม่เป็นไรขอให้มันชัดเจน ชาวบ้านเข้าใจประชาชนเข้าใจแฟนคลับเข้าใจก็ตรงนั้นก็โอเคแล้ว สงสัยก็ไม่ค่อยโทรมาถามด้วยนะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า สอง เก้า ห้า แปดนะครับ มาผมทวนให้ใหม่นะครับตามนี้เลยชัดเจนนะพยายามดูหน่อยนะครับมีแทรกอยู่นะครับ อ่าเอาเริ่มใหม่แล้วกันเลขที่ควรแทงก็มีหลักแปดนะครับ หลักแปดก็จะมีเก้าแปด แปด แปด หนึ่ง แปด สอง แปด ห้า แปด หก แปด ศูนย์ แปด สี่ แปด แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด สี่ แปด เจ็ดนะครับอันนี้ครบแล้ว แล้วก็หลักสองก็ จะมี หลักสองก็จะมีสอง หนึ่ง สอง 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 สาม สอง สี่ สอง เจ็ด สอง แปด เก้า สอง แปด สอง หนึ่ง สอง ห้า สอง หก สอง ศูนย์ สอง สี่ สอง นะครับน่าจะครบแล้วครับน่าจะครบแล้วหลักหกก็จะมีหกหางเองหก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก สี่ หก เจ็ด หก แปด นะครับเท่านี้เองได้ตัวเลขมาแล้วได้หลักมาแล้วก็ไปเปิดดูในตารางนี่แหละ เนี่ยในตารางเนี่ยในตารางให้ไปแล้วนะนี่ผมคัดออกมาแล้วนะครับมีอยู่สามหลักหลักแปดหลักสองหลักหกควรแทงนะครับควรแทง เมื่อได้ตรงนี้แล้ว นะครับ มันก็จะมีหลักร้อยให้จากหนังสือหวยนะครับหนังสือหวยงวดนี้เขาให้มา อ่าเขาให้มาหลัก หนังสือหวยเขาให้มานะครับ หลักหนึ่งกับหลักศูนย์ จะเข้าไหมล่ะหลักหนึ่งกับหลักศูนย์นะครับ หนังสือหวยเขาให้มาหลักหนึ่งกับหลักศูนย์ นะครับ ให้มาหลักหนึ่งกับหลักศูนย์นะครับตามนี้ หลักร้อยนะครับคือเลขหนึ่งกับเลขศูนย์ เมื่อท่านท่านท่านเลือกมาแล้วนะครับตามขั้นตอนคือ เลือกมาจากลุงป่องมงคลโคราชเอามาตัวหนึ่งที่ท่านชอบเลือกมาจากหนังสือหวยตัวหนึ่งสามตัวมาตัวหนึ่งเนี่ยสามตัวเข้าตัวหนึ่งเนี่ยนะมา จากลุงป่องมงคลท่านก็เลือกมาหนึ่งตัวจากหนังสือหวยท่านเลือกมาหนึ่งตัว แล้วท่านก็มาดูในตารางสี่สิบแปดตัวงวดนี้มันมีสี่สิบแปดนะทุกงวดจะไม่เท่ากันนะครับ มันก็จะเลขที่หน้าแทงตามหลักก็คือคือหลักแปดหลักสองหลักหกแค่นั้นเองนะครับตามที่ผมเรียนไปด้วยความเคารพตรงนี้เพื่อนท่านไปดูในตารางหรือดูที่ท่านชื่นชอบที่ผมคัดออกมาให้แล้วคือ คือหลักเนี่ย หลักที่ควรจะแทงเนี่ย นะครับ ท่านก็เอาหลักร้อยใส่เลยครับหลักร้อยเขาให้มาแค่สองตัวเองเลขหนึ่งกับเลขศูนย์นะครับเลขหนึ่งกับเลขศูนย์คือหลักร้อยนะครับ หรืออาจจะพลิกไปเป็นหลักหกก็ได้เอ้ยเลขหกก็ได้นะหกเพราะหกมันตรงกันสองเจ้าของลุงป่องมงคลกับหนังสือหวย มันอาจจะเป็นเลขหกก็ได้นะครับมันไปได้สองทางเพราะหวยมันเป็นไปได้ทุกเรื่อง แล้วช่วงนี้ตั้งแต่ปีใหม่มามันจะออกแต่หามกับเบิ้ลนะครับต้องตรงนี้มันต้องอะไรเป็นไปได้ทั้งหมดสวัสดีครับขอให้ท่านเข้าใจไม่เข้าใจโทรมาถามนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า สอง เก้า ห้า แปดลุงป่องมงคลโคราชครับสวัสดีครับ